สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น สสกรุงเทพมหานคร นางสาวรักชนกศรีนอกหรือไอซ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าได้ฟังอดีตผู้ว่าสตงให้สัมภาษณ์ขอโทษที่เลือกฮวงจุ้ยไม่ดีตึกจึงถล่มก็อุทานในใจเป็นคำที่หยาบพอสมควรพูดจาเหมือนไม่นึกถึงคนที่ต้องสูญเสียชีวิตเลย ตึกสตงมันไม่ได้ถล่มเพราะฮวงจุ้ยมันไม่ได้ถล่มเพราะแผ่นดินไหวแต่มันถล่มเพราะคอร์รัปชันที่ฝังรากลึกลงไปในทุกระดับเริ่มตั้งแต่การเขียนแบบเพื่อล็อกสเปคใช้นอมินีตั้งบริษัทใช้เหล็กผิดข้อกำหนดการแก้สัญญาแก้แบบปลอมลายเซ็นวิศวกรลดคุณภาพของอิฐหินดินปูนเหล็กที่ไม่ควรจะลดแต่ไปใส่ความหรูหราอลังการในแบบที่สิ้นเปลืองเช่นห้องชมภาพยนตร์พรมโคมระย้าจนถึงการโกงราคาของทุกอย่างให้แพงเกินจริงทั้งหมดที่ทำนี้ก็แน่นอนว่าทำถูกต้องภายใต้ระเบียบและกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างแผ่นดินไหวเป็นเพียงตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เรื่องมันแดงเท่านั้น ตั้งแต่ตึกถล่มจนวันนี้ประชาชนทั้งประเทศถามว่าใครต้องรับผิดชอบ เราคงไม่คาดหวังมาตรฐานแบบต่างประเทศที่ต้องมีใครลาออกเพราะผู้มีอำนาจประเทศเราหน้าหนาและแน่นอนว่าโครงการตึกสตงไม่ได้เริ่มที่ผู้ว่าคนนี้ แต่อย่างน้อยที่สุดสตงสิ่งที่คนคาดหวังคือควรออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อตอบทุกคำถามที่สังคมสงสัยและควรอย่างยิ่งที่หยิบฉวยโอกาสนี้ในการประกาศสังคายนาปฏิรูปองค์กรสตงไปเลยอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรอะไรที่ควรแก้คำติติงจากท้องถิ่นและโรงเรียนทั่วประเทศผู้ว่าสตงควรใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขข้อผิดพลาดในองค์กร แต่ข่าวเกี่ยวกับสตงที่เราได้เห็นชัดที่สุดกลับกลายเป็นคุณอนุทินออกมาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทผู้ว่าสตงคบกันมาสิบปียืนยันเป็นคนดีแน่นอนข่าวนี้มันบอกอะไรได้หลายอย่างเพราะที่เงียบ กว่าผู้ว่าสตงคือรัฐบาลเข้าใจดีว่าหน่วยงานราชการต่างๆ take action แล้วแต่นั่นคือฝ่ายราชการและฝ่ายการเมืองหายไปไหนหมดมีแค่วันที่ตึกถล่มเท่านั้นที่นายกออกมาบอกว่าจะต้องตอบชาวโลกภายในเจ็ดวันสุดท้ายเราได้ตอบชาวโลกว่าขอขยายเป็นเก้าสิบวันต่อจากวันนั้นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็โดนคนทั่วทั้งแผ่นดินตรวจเงินมีเรื่องแดงออกมาเรื่อยๆตั้งแต่นอมินีแก้แบบแก้สัญญาซื้อของแพงและหรูหราโดยไม่จำเป็นจนถึงปลอมลายเซ็นวิศวกรเรื่องใหญ่ขนาดนี้ประชาชนได้เห็นใครในฝากฝั่งรัฐบาลออกมาสื่อสารบ้างแล้วหรือยัง ตั้งแต่สสไปจนถึงรัฐมนตรีมีใครออกมาพูดอะไรเรื่องการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นทุกระดับนี้บ้างไหม ตลอดจนสมัยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยประชาชนจะได้มีบุญเห็นสสฝั่งรัฐบาลหรือรัฐมนตรีออกมาพูดเรื่องต่อต้านการทุจริตลดคอร์รัปชันและแนวทางในการกวาดล้างคนพวกนี้ออกจากอำนาจรัฐบ้างไหมอุ้ยตายหรือว่าถ้าจะกวาดล้างจริงๆจังๆอาจหายกันไปทั้งหมดทั้งสสสวรัฐมนตรีบอร์ดรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระ ย้ำอีกครั้งเราต้องเลิกได้แล้วไอแนวคิดที่ว่าโกงได้ถ้าประเทศเจริญคอร์รัปชันได้ถ้าเศรษฐกิจดีก็ที่ประเทศมันเป็นแบบนี้เพราะเราโกรธแค้นกับเรื่องการคอร์รัปชันน้อยไปมาก